สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนู ซุปผักกูดใส่ทอดปลาทูสดรับประทานกันค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าช่วงหน้าฝนนะคะ ผักต่างๆของเราก็จะมีวางขายจำนวนมากค่ะ วันนี้เราจึงมาทำเมนู ซุปผักกูดนะคะ รับประทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบเลยค่ะ ว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราเราก็จะมีผักกูดนะคะ และก็จะมีปลาทูสด ส่วนเครื่องต่างๆของเราเราก็จะมีพริกแห้ง หอม กระเทียม และก็จะมีขิงแก่นะคะ เราก็จะมีเครื่องปรุงรสของเราก็คือกะปิ พริกเผา เกลือ ชูรส และก็ต้นหอมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำผักของเรานะคะ มาเด็ดเพียงแค่ยอดอ่อนและก็ใบอ่อนค่ะ เมื่อเราได้ยอดผักปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำผักไปลวกนะคะ เราจะลวกผักไม่นานนะคะ เมื่อน้ำร้อนเราก็จะนำผักลงไปลวกนะคะ พอผักยุบตัวและเปลี่ยนสี เราก็จะตักออกมาใส่น้ำเย็นหรือว่าน็อกน้ำเย็นนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ผักของเรามีสีสันสวยงามและก็กรอบค่ะ เราก็จะนำผักของเรานะคะ น็อกน้ำเย็นทิ้งไว้ค่ะ เราจะมาคั่วพริกนะคะ ตอนนี้พริกของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะนำพริกนะคะ มาตำหรือมาโขลกนะคะ ใส่กับเนื้อปลาค่ะ ส่วนปลาของเราเราก็ทอดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ตอนนี้เครื่องต่างๆของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มซุปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่พริกเผาลงไปค่ะ ใส่เกลือ ชูรส และเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ เราจะใช้มือนะคะ ขยำนะคะ ให้ผักของเรามีความนิ่มและเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ อื้อหือ แค่นี้ก็มีกลิ่นหอมแล้วค่ะ และเราก็จะใส่เครื่องหอมของเราลงไปเลยค่ะ เราก็จะหยำนะคะ คลุกเคล้านะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ ดูสีสันนะคะ น่ารับประทานมาก และเราก็จะชิมดูนะคะ ว่ารสชาติของเราได้หรือยังเนาะ ถ้ารสชาติของเราได้แล้วนะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูซุปผักกรูดของเราก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยทำและยังไม่เคยทานก็ไปลองทำทานดูนะคะ รับประกันได้เลยค่ะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่มากดติดตาม กดรับชม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ